ครับขอกราบสวัสดีนะครับ ผมจะถ่ายทำ <coughs> คลิปวิดีโอให้เพื่อนๆ สมาชิกทุกท่านทุกคนได้ชมกันนะครับ สมเด็จองค์นี้ นะครับ ผมถ่ายทำไปแล้วทีหนึ่งยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ยังไม่ดูไม่เห็นเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดแดงเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้จะเอาให้จะๆเลยนะครับ เม็ดเขียวนะครับ เม็ดเขียวมีหลายเม็ดนะครับ ตรงซุ้มตรง แขนตรง องค์สมเด็จนะครับ ครับชมก่อนดูก่อนนะครับ ผมจะบอกเบอร์โทรที่หลังนะครับ ให้ชมกันก่อนดูเนื้อกันก่อนนะครับ ดูพิมพ์ดูเนื้อกันก่อนนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ สุดยอดเลยนะครับ สวยจริงๆงามจริงๆนะครับ ผมจะจับยกขึ้นมาให้ ดูนะครับ จับยกก็ไม่ชัดเจนนะครับ เพราะมันแดด ดูก่อนนะครับ ดูพิมพ์กันก่อนนะครับ ดูตัวตัดตัวอะไรไปก่อนนะครับ ตัวนี้จะตัดมา บังคับกรอบซุ้มมาจะมาหมดตรงนี้เลยนะครับวันนี้มีตัวตัดข้างบน ก็เห็นอยู่นะครับฝั่งนี้ก็มานี่ ตกยาวหมดเลยนะครับ ก็มีเศษเล็กๆตรงใต้ฐานนะครับ ดูฐานสิงห์ที่ครับสวยจริงๆนะครับ ดูเม็ดแดง นะครับ เม็ดดำเม็ดเล็กๆนี่เต็มไปหมดเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพลิกด้านหลังให้ดู นะครับ ตัวตัดก็ยังสวยนะครับ รอยแตกแยก นะครับ สวยงามจริงๆนะครับ มียุบตัวมีเหี่ยวมีย่น นะครับ ดูสิครับ ดูสิครับ เป็นเนื้อขาวนะครับ เนื้อขาวๆ ดูเม็ดนะครับผมจะถ่ายให้ดูเม็ดนะครับ ดูเม็ดดู รอยเหี่ยวย่นนะครับ ดูเม็ดแดงครับดูเม็ดแดง เม็ดเขียวนะครับเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาวนะครับ ซอกแขนตรงนี้มันจะมีเม็ด มาอุดนะครับเม็ดขาวๆนะครับตัวนี้เม็ดแดงนะครับ วงแขนนี้ก็จะลึกจะแหลมขึ้นไปหน่อยนะครับ ซุ้มใหญ่จริงๆนะครับ เจดก็ใหญ่ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่อกตันนะครับ ชมก่อนดูก่อนนะครับ สวยไหมครับ ผมจะให้ดูครึ่งองค์สมเด็จไปก่อนนะครับ ดูเม็ดนะครับ ดูเม็ดนะครับ หัวสมเด็จองค์สมเด็จนี่เหมือนกับผลมะตูมนะครับเหมือนกับลูกมะตูม นะครับ สวยจริงๆนะครับเห็นไหม สวยเหมือนกับลูกมะตูมเลยนะครับ สวยจริงๆงามจริงๆนะครับ ผมจะจับยกขึ้นมาให้ดูนะครับ ดูหัวนะครับดูเม็ดแดงนะครับเม็ดแดงเม็ดดำนะครับ นะครับ ดูสิครับ นะครับถ้าสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ 0982907935 นะครับผมอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ องค์นี้ยังไม่ได้เคยถ่ายเลยนะครับไม่เคยถ่ายทำให้ดูเลยนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ เม็ดเขียวก็เยอะเม็ดแดงก็เยอะนะครับเม็ดดำเม็ดเล็กๆนี่เต็มไปหมดเลยนะครับ เม็ดขาวๆฝังในองค์สมเด็จนะครับ ดูตรงฐานสิครับ สวยงามจริงๆนะครับ นะครับถ้าต้องการนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ผมอยู่ร้อยเอ็ดนะครับอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดดูซอกแขนสิครับ ดูฝั่งนี้สิครับ ฝั่ง ขวานี้จะกว้างกว่านะครับ ดูสิครับ ตรงพื้นสมเด็จตรงนี้ข้างฝั่งนู้นจะสูงนะครับ ในองค์สมเด็จจะต่ำกว่าข้างนอกนะครับ ข้างนอกมันจะสูงนะครับ ใหญ่ด้วยนะครับซุ้มใหญ่ นะครับ ดูก่อนนะครับ ดูสิครับ ดูสิครับ ครับถ้าชมถ้าดูกันแล้วก็ขอขอบคุณท่านนะครับ เบอร์โทรก็บอกแล้วนะครับ ผมอยู่ละเอียด ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับเพราะว่าโทรศัพท์ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ 0982907935 นะครับ ชมก่อนดูก่อนนะครับ ครับขอบคุณครับถ้าต้องการก็โทรได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ